จะเข้ากล้องด้วย
ฟังบอกว่าแป๊บเดียวแป๊บนึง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 
เลข3 3 30
ลงนั่งไปดิเอาไป
เปิดแฟลชยังเนี่ย
เปิดแล้วแฟลช
ไปพัดลมกันได้ไหมเนี่ย
ไปพัดลมหน่อย
อย่าเพิ่งเฮ้ยอะไรวะโอ้ย
มันรักผมข้ามไปแล้วอ่ะ เดลี่ควีนอ่านข้างๆก่อน
อ้าวหนึ่งสองสาม
อ่านก่อนอ่านดังอ่านดังๆกล้องวิดีโอถ่าย
ไม่เห็นมีอะไรเลย
เอากล้องวิดีโอถ่ายด้วย
ไหลแล้วเริ่มไหลแล้วเริ่มไหลแล้ว
วิดีโอ อันนี้วิดีโอคุณถ่ายรูปมาคุณถ่ายรูปคุณแตะเลย
เริ่มไหลแล้ว ไหลแล้วไหลแล้ว
เอา เอา
กูว่าหาได้เด็กไหม
เอาอ่านหน่อยอ่านหน่อยเร็วให้เครดิตหน่อยป้าอะไร
ปิดไฟกันไหม
ชาแกง
คุณป้าแตนกับชาชาแกงละลายแล้ว
แล้วก็ Happy Birthday นู๋เจี๊ยบ
To you
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy
Happy birthday Day to you.
เอาร้องไม่เป็นกันนะ
เอาเยอะเลย Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday ผมเต้นเนี่ย
เพชร
เฮ้ยหยุดเอาต่อดิเอาต่อดิเอาต่อ
ไออีกเวอร์ชัน
ละลายเสียก่อน
ดิเอาต่อดิจบดิ
อ้าวเป่าเลย
ไออีกเวอร์ชันเดี๋ยวกูจะเด่นของ
มึงสะกิดทำไม
Happy birthday
เจี๊ยบ
มึงเหมือนลักกี้จะกินแล้ว
เจอโย เจี๊ยบจะเกิดจริงมาเกิด
อธิษฐา น
อะไรนะเจี๊ยบจะเกิดจริงมาเกิด
ว่าละลายแล้วเนี่ยละลายแล้ว
เจี๊ยบ
เฮ้ยเป่าเร็ว
เจี๊ยบละลายแล้วนั่นมึง
อธิษฐานอธิษฐานอธิษฐานก่อน หยุดเพลงอธิษฐาน
ขอให้ได้ขอให้เดินลิงอุ้มเต
เอาแช่ก่อนแช่ก่อน
กูอวยพรให้ นี่ขอให้ได้ขอให้โดน
โอ้ ย
ละลายแล้วอ่ะ
มันละลายแล้วอ่ะ
แม่เอาไปแช่ใหม่ไปแช่ก่อน
แช่ทำเหี้ยอะไรกินเลย
ไอ้เหี้ยมันเย็นกินเลยเหรอ
กินเลย
เดี๋ยว
เลยเอาปากใครต่อไปอย่าซ้ำที่เดิม
เอาเหี้ยตัดเป็นไอติมนะเว้ย
น้องเลยคนละคำ
ให้ตัดก่อนเป็นไอติมมันเป็นไอติม
ใครไม่มีช้อนไปหาช้อนเอาเองครับ
มันเป็นไอติมจริง มันเป็นไอติม มันเป็นไอติมแล้วข้างในเป็นเค้กไง
พี่แตนพี่แตนเร็วที่หนึ่ง
อ๋ออันนี้ไว
มันเป็นไอติม
แน่ทางเจ้าของร้านขอสนับสนุนช้อนหน่อยครับ ผมไม่ทันแล้วเร็วๆ
อ้าว
อร่อยมากด้วย
นี่เค้ก
มา
อร่อยมากเลยควีนอ่ะ
กูกินแล้วก่อน
ตัดเลยค่ะเจ๊ตัดเลยมันเป็นไอติมเค้กมันจะมีขนมปังด้วยไง
เฮ้ยนมหก ไม่ต้องใส่นมก็ได้จริงเพราะว่า
เฮ้ยครึ่งนั้น
Happy Happy birthday
ขอให้พี่โอ๋
Happy Happy birthday
ครึ่งนั้นขอให้พี่โอ๋หน่อย
เละเละเละ
ครึ่งนั้นขอให้พี่โอ๋หน่อย กูบอกว่าครึ่งนี้ขอให้พี่โอ๋ครึ่งนี้ขอให้พี่โอ๋
อาจารย์มาใส่ใหม่อาจารย์มาใส่ อาจารย์มา
อาจารย์มาเลยให้ไวไวไว
ป้อนหน่อยป้อนหน่อย
มึงไม่รู้ว่าแก๊งตะกะเนี่ย
ไม่มีช้อนเลย
กูเห็นงานอื่นแม่งเค้กตั้งเยอะ
เค้กกูตั้งอยู่เป็นอาทิตย์อีดอกว่ามีไข่แดง
ไม่มึงกลับบ้านทำไมเอ่ะ
ไม่ได้เอากลับบ้านเมาตั้งไว้นี่ไม่ได้เป่าไม่ได้ตัด
มึงกลับบ้านทำไม
อร่อยนะเค้ก
เอาเร็วเร็วเร็วอีดอกแดกกันหรือยังนั้น
เฮ้ยอัดวิดีโอไว้ให้มันสุภาพหน่อย เปิดต่อไปข้างหน้ามีเด็กและเยาวชนถ่ายกันใหญ่แล้วคู่นั้นถ่ายกันใหญ่
เตรียมการตกใจ
ไอติม
แล้ว
ไอติมนี่
ฮัลโหลบอกมา
กูขาดทุนนะช้อนเนี่ยขาดทุนมากเลยใครถือช้อนนี่ขาดทุนมากเลย
Happy birthday
ไอ้ค่ะพี่เอ
ไม่ใช่
ฮัลโหลบางทีนมไหมอ่ะ
ไม่ใช่ไม่
ข้างในเป็นโอริโอใช่ไหม ข้างในเป็นโอริโออร่อยนะ
หนูอ่ะเพิ่งกินนะของอันนี้ไอ้เจ็ดดี
S&P สู้เดลี่ควีนไม่ได้
นี่อร่อยกว่า
พี่อะไร
เขาป้อนกันนะเขาป้อนกันนะเขาจะป้อนเค้กกันนะ
มากินก่อนแล้ว
โอ๊ยน่ารักอ่ะพี่เอน่ารักอ่ะ
ไม่ใช่
อ้าวทำไมไม่ถ่ายวะ
เบิ่งตัวนี้มาอยู่มึง
พี่ปามึงหาเราอยู่ไกลไหมอ่ะ
เฮ้ยอย่านะผมกระเละยาว
ไม่หิวนี่
กูไม่หิวกูเหนื่อย
ตักเพิ่มอีกช้อนหนึ่ง
กู หิวตังค์
อีกช้อนหนึ่ง
อะไรเหรอวะ
ช้อนหนึ่ง ด้วย ด้วย ก็มันไม่ได้ตัวใหญ่
เป็นเค้ก
ปลา
เป็นเค้กมันเกิดที่แบบขายดีมาก
ไม่กินเหรอ
ครับ